ผมเรียนกับพี่น้องว่า วันนี้ผมได้นัดหมายกับสื่อมวลชน บอกว่าจะนำจดหมาย ซึ่งผมได้รับเป็นลายมือสี่ฉบับ พี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมได้ให้คณะไปถอด เป็นพิมพ์ดีดออกมาเพื่อสะดวกในการอ่านแต่ต้นฉบับเป็นลายมือเขียนทั้งหมด แล้วพี่น้องจะได้ฟังจดหมายที่ผมจะอ่าน แล้วท้ายที่สุด มันจะเป็นคำตอบเลยว่าบ้านเมืองนี้เชื่อใครไม่ได้จริงๆอีกต่อไปแล้วครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย เป็นจดหมาย ของนางสาวชุติมาแสนสินรังษี ชื่อนี้พี่น้องอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ แต่เขาเป็นใครครับ เขาเป็นคนที่ถูกดำเนินคดี ร่วมกับนายพสิทธิ์ศักดานรงค์ เลขานุการประธานศาลรัฐธรรมนูญนายชัดชลวร เขาเป็นตั้งแต่ลูกจ้าง จนกระทั่งเป็นข้าราชการ อยู่หน้าห้องของนายชัดชลวรพี่น้องที่เราทั้งหลาย เรื่องที่เขาเขียนเล่าต่อไปนี้นั้น เป็นพฤติกรรมของศาลรัฐธรรมนูญ ที่เกี่ยวข้องกับกองทัพ เกี่ยวข้องกับนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน พี่น้องที่เราทั้งหลาย เขาได้เขียนจดหมาย ถึงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ถึงนายชัยชิดชอบ ถึงประธานศาลฎีกา และผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด พี่น้องที่เราทั้งหลาย เขาได้ทำจดหมายเป็นสี่ฉบับ ฉบับแรกวันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภายหลังที่เกิดเหตุการณ์การถ่ายคลิป ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ทั้งคลิป ที่พรรคประชาธิปัตย์ ไปพบเลขานุการศาลคลิปในการโกงข้อสอบพี่น้องที่เราทั้งหลาย เธอผู้นี้รู้ตัวว่าเป็นเหยื่อ ตะเวนเขียนหนังสือร้องความเป็นธรรม และได้ลำดับว่าอะไรเกิดขึ้น ขณะเธอปฏิบัติหน้าที่เป็นเลขาประทานโทษเป็นหน้าห้อง นายชัดชนวร ไปไหนกับนายชัดทุกที่ทุกขนทุกแห่ง พี่น้องที่เราทั้งหลาย ฉบับแรกวันที่สิบพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ฉบับที่สอง วันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสาม ฉบับที่สามวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ฉบับที่สี่วันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ฉบับที่ผมจะอ่านต่อไปนี้นั้น เป็นฉบับที่สาม ฉบับที่หนึ่งฉบับที่สองฉบับที่สี่ขอเก็บไว้ก่อน ขออ่านฉบับที่สาม แล้วพี่น้องจะถึงบางอ้อทั้งหมด พี่น้องที่เคารพเพราะฉะนั้นขอให้เสียงนี้ได้ยินไปยังนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้ยินไปยังนายชัดชนวร ได้ยินไปยังคนที่เขาระบุชื่อทั้งหมด ว่าหนึ่งจริงหรือไม่ สองถ้าจริง คุณทำอย่างนี้กับประเทศไทยได้อย่างไร พี่น้องที่เราทั้งหลาย จดหมายฉบับวันที่ห้าธันวา มีถ้อยคำพี่น้องฟังช้าๆนะครับ คำว่าตาสว่างจะบังเกิด กราบเรียน พระท่านนายกรัฐมนตรี ประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสาวชุติมาแสนสินรังษี ได้ทำหนังสือฉบับนี้ ขึ้นด้วยความจริงทุกประการ โดยปราศจากการถูกบังคับขู่เข็นหรืออคติใดๆต่อบุคคลหรือองค์กรใดทั้งสิ้น ข้าพเจ้า ครุ่นคิดอยู่เป็นเวลานาน ว่าเหตุใดข้าพเจ้าจึงถูกออกหมายจับโดยพนักงานสอบสวน ทั้งที่ข้าพเจ้ามิได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับความผิดต่างๆเลยเชื่อได้ว่าต้องเป็นปัจจัยต่างๆดังที่ข้าพเจ้าจะได้บรรยายดังต่อไปนี้ หนึ่ง ข้าพเจ้า ปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้าห้องประธานศาลรัฐธรรมนูญ นายชัดชลวร ตั้งแต่ปฏิบัติหน้าที่ลูกจ้างชั่วคราวตามโครงการ จนหลังสุดในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ศาลรัฐธรรมนูญสาม เพราะท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญ ไว้ใจข้าพเจ้า มอบหน้าที่สำคัญน้อยใหญ่ทั้งในและนอกเวลาราชการ และให้ความเป็นกันเองจนถึงที่สุด ซึ่งบางขณะที่ท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญประชุมลับในสถานที่ต่างๆเมื่อข้าพเจ้าเข้าไปเตรียมอาหาร ของว่าง ท่านก็มิได้หยุดทำการหารือ จึงทำให้ข้าพเจ้าได้ทราบถึงประเด็นสำคัญ ระดับประเทศหลายครั้งหลายคราตัวอย่างเช่น ครั้งที่มีการประชุมนอกรอบ ที่โรงแรมปาร์คนายเลิศ ข้าพเจ้าได้เห็นและได้ยิน ท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญ และท่านเฉลิมพลเอกอุรุ นางพรทิวาสวัยสุวรรณวงศ์ พันตรีสุรทัศน์บุญนาค นายพระสิทธิ์ศักดานรงค์และเจ้าของโรงแรมชื่อแต๊กกับผู้ช่วยชื่อประสิทธิ์ ได้หารือกัน โดยนายเฉลิมพลเอกอุรุ เสนอให้ยุบพรรคการเมืองให้ทั้งหมดสามพรรค เป็นขณะที่จะมีการยุบพรรคพลังประชาชนมัชฌิมาและชาติไทยนะครับ โดยท่านพูดในขณะที่นางพรทิวา เดินไปเข้าห้องน้ำท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญเห็นด้วย ส่วนนายพระสิทธิ์พูดว่า ถูกว่าไปถูกผิดว่าไปผิด ท่านประธานจึงมอบหมายให้นายพิสิทธิ์ ติดต่อคณะตุลาการทุกท่าน หารือความคิดให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยสั่งห้าม ไม่ต้องตามไอ้จุ้ย มันพวกบรรหารเดี๋ยวมาป่วนจนเสียงแตก ไอ้จุ้ยที่ว่านี่คือเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอีกคนหนึ่งเขาชื่อเล่นว่าไอ้จุ้ย เป็นคำพูดของประธานศาลรัฐธรรมนูญ ไอ้จุ้ยที่ว่าคือนายนุรักษ์นะครับ สั่งกับนายพระสิทธิ์ส่วนท่านเฉลิมพลเอกอุรุก็พูดว่า พวกเสื้อแดงคงจะล้อมศาลเรา จะเอายังไงกันดี แต่ผมจะล็อบบี้เสียงตุลาการให้ยุบทั้งสามพรรคเอง เดี๋ยวคืนนี้เราเปิดห้องแล้วผมจะจัดการ ท่านประธานก็ช่วยอีกแรงก็แล้วกัน นางพรทิวาไม่ได้เดินกลับมา แต่ได้ไปเตรียมคำวินิจฉัยตามธง ได้ยินท่านประธานโทรศัพท์สั่งให้ไปทำ ที่ทาวเวอร์พาร์ค ครั้งพอตกดึก คณะตุลาการก็มาชุมนุมกันทุกท่าน ที่โรงแรมปาร์คนายเลิศ ยกเว้นนายวสันต์สร้อยวิสุทธิ์ และ นายนุรักษ์มาปราณีตจากนั้นก็มีการประชุมกันในห้องสวีท ข้าพเจ้าจัดเตรียมอาหารว่าง และน้ำชาเสิร์ฟแก่ตุลาการทุกท่าน มีมติยุบทั้งสามพรรค โดยท่านอุดมศักดิ์นิติมนตรีพูดว่า ประสานไปที่ศาลปกครองแล้วพรุ่งนี้ไปอ่านที่นั่นกันได้เลย นายพระสิทธิ์ได้รับได้มอบหมายได้รับมอบหมายอะไรไม่ทราบเพราะปิดประตูห้องประชุมเล็กถัดจากนั้น พี่น้องทนอ่านทนฟังหน่อยนะครับ นายพระสิทธิ์ ก็สั่งให้ข้าพเจ้ากลับบ้าน และไม่ต้องไปศาลปกครองในวันรุ่งขึ้น กำชับหนักหนาว่า วันนี้ไม่รู้ไม่เห็นอะไร จากนั้นข้าพเจ้าได้เห็นนายบุญนาคสวดทรงและนายวิจิตรพนักงานขับรถของท่านประธานเดินสวนกับข้าพเจ้าบริเวณลิฟต์ด้านล่าง นี่นะครับบรรยากาศเรื่องแรก เรื่องที่สองต่อครับเป็นเรื่องเดียวกัน ข้าพเจ้าได้ยินและได้เห็นว่า ท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญ สั่งนายพระสิทธิ์ให้ต่อโทรศัพท์โดยใช้เครื่องของนายพระสิทธิ์ ไปถึงนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค และท่านประธานพูดจานัดแนะให้นายพีรพันธ์กับนายพระสิทธิ์ไปพบกัน โดยท่านประธานสั่งว่าอัดภาพและเสียงมาด้วย จากนั้นข้าพเจ้าก็ไปพบนายพีรพันธ์พร้อมกับนายพระสิทธิ์ที่ร้านแพลตฟอร์มใกล้สถานีรถไฟสามเสนแพลตฟอร์มที่แปลว่าชานชาลานะครับ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ข้อหนึ่งข้างต้น หลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ นี่นะครับ ที่ร้านอาหารเดิมเวลา ยี่สิบนาฬิกา นี่เป็นครั้งที่สองนะครับมีการปิดห้องคุยกันสามคน ประกอบไปด้วย นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้านในขณะนั้น นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคและนายพระสิทธิ์ศักดานรงค์ พูดคุยกันชั่วโมงเศษ วันนั้นเป็นวันเดียว ณัฐวุฒิจะจำได้ดีคือวันที่นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ประกาศพรบฉุกเฉินบางพื้นที่ เมื่อพูดคุยกันเสร็จ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เดินออกมาพูดกับข้าพเจ้าว่า ขอบคุณมากอุตส่าห์เฝ้าหน้าห้องให้แล้วจึงแยกย้ายกันกลับ พี่น้องที่เคารพ การไปพบ ระหว่างนายพระสิทธิ์ศักดานรงค์ กับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค เป็นรอยต่อสำคัญ ระหว่างที่จะยุบพรรคพลังประชาชนชาติไทยมัชฌิมา พี่น้องที่เราทั้งหลาย มีคนสามคนที่รู้กันเท่านั้นว่า ถ้อยคำที่พูด คือถ้อยคำอะไร แต่เป็นที่รับรู้ ว่าจะมีการยุบพรรค ให้เตรียมการสลับขั้วกันได้เดี๋ยวพี่น้องดูต่อนะครับ หลังจากที่มีการพบนายอภิสิทธิ์นายพีรพันธ์นายพีรพันธ์นี่พบสองครั้งครั้งแรกพบตามลำพังกับนายพสิทธิ์ครั้งที่สองมีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาร่วมด้วย ต่อมาครับข้อสาม ข้าพเจ้า ได้มีโอกาสติดตามท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญ และนายพสิทธิ์ศักดานรงค์ เดินทางไปยังห้องประชุมใหญ่กองทัพบก ตรงข้ามสนามมวยราชดำเนินเพราะมีแฟกโดยฝ่ายทหาร เรียกหัวหน้าหน่วยราชการเข้าประชุม วันที่เรียกให้ร้องให้นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ยุบสภานั่นแหละครับวันนั้น โดยขณะเดินทาง นายพสิทธิ์พูดกับประธานว่าไม่น่ามาเลย มีประชุมตุลาการอยู่ ท่านประธานกล่าวตอบว่า โอกาสทองมาแล้วเขาเชิญประธานศาลรัฐธรรมนูญด้วย เดี๋ยวพี่จะหาทางโน้มน้าวไม่ให้อนุพงศ์ปฏิวัติ ปอยไปติดต่อสรรเสริญแก้วกำเนิด พี่เลิกประชุมกันแล้วอยากจะขอพบเป็นการส่วนตัว จะได้บอกวันยุบพรรค ปอยที่ว่านี่นะครับชื่อปอยคือชื่อ ชื่อเล่นของนายพสิทธิ์ศักดานรงค์ ปอยว่าเขาจะเลิกคิดปฏิวัติไหม นายพสิทธิ์ตอบว่ามีสองอย่างคือหนึ่งเลิกคิดปฏิวัติสองกลัวถูกนายกปลด ไม่ก็ไปประจำสำนักนายก ตรงนี้เดี๋ยวปอยกล่อมเอง ซึ่งเป็นดังที่วางแผนไว้ หลังพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ประชุมหัวหน้าหน่วยราชการเสร็จ นายพสิทธิ์ กับพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดเชิญท่านประธานขึ้นไปพบ พลเอกอนุพงษ์ที่ห้องทำงาน โดยมีทส ชื่อปริน บอกให้ข้าพเจ้ารออยู่หน้าห้อง พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ส่วนภายในใน มีเพียงพลเอกอนุพงษ์ประธานศาลรัฐธรรมนูญนายพสิทธิ์คุยกันยี่สิบนาที เมื่อออกมา พลเอกอนุพงษ์พูดกับนายพสิทธิ์ว่า เป็นหลานพลโทวิทยา แล้วจึงเดินมาส่ง ที่ลิฟต์และโค้งคำนับด้วยความสุภาพยิ่ง แต่ท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญพันเอกสรรเสริญได้เดินมาส่ง พวกเราทุกคนที่รถ ขณะเดินทางกลับท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญพูดพูดกับนายพสิทธิ์ว่า ปอยกล่อมเก่งไม่ปฏิวัติแล้วพี่ไม่หลุดเก้าอี้แล้วไม่งั้นชิบหาย มานั่งได้แป๊บเดียวเดี๋ยวปอยก็รับนัดตุ๋ยกับอภิสิทธิ์บอกให้เตรียมพลิกขั้วพี่จะคุมเสียงไม่ให้แตกเที่ยวนี้ผลงานชิ้นโบแดงได้เป็น องคมนตรีแน่ พี่น้องเห็นไหมครับ เริ่มต้นไปนัดประชุมกันที่โรงแรมปาร์คนายเลิศ ท้ายที่สุดไปประชุมกันล็อบบี้ จนกระทั่งมีมติ ให้มีการยุบพรรค จึงคาบข่าว ให้เลขานุการของศาลรัฐธรรมนูญ นัดกับนายพีรพันธ์ หลังจากนั้นจึงนัดนายอภิสิทธิ์ให้เตรียมการพลิกขั้ว จากพวกรัฐบาลหลังจากการยุบพรรค ไปเจรจากับพลเอกอนุพงศ์ วันที่นัดหน่วยงานราชการทุกหน่วยเสนอให้นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ยุบสภาพี่น้องที่เราทั้งหลาย ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ที่พูดมาทั้งหมดนั้นบอกว่า นะครับ ปอยกล่อมเก่งไม่ปฏิวัติแล้วพี่ไม่หลุดเก้าอี้แล้วไม่งั้นชิบหายเลยมานั่งได้แป๊บเดียวเดี๋ยวปอยรับนัดตุ๋ยกับอภิสิทธิ์บอกให้เตรียมตัวพลิกขั้วพี่จะคุมเสียงไม่ให้แตกเที่ยวนี้ผลงานชิ้นโบแดงได้เป็นองคมนตรีแน่ พี่น้องที่เราทั้งหลาย ใครจะนึกครับ ประชุมยุบพรรคพลังประชาชน ยุบมัชฌิมา ยุบชาติไทย ไปประชุมกันที่โรงแรมปาร์คนายเลิศ พี่น้องที่เราทั้งหลาย เมื่อประชุมแล้วมีมติเบ็ดเสร็จ แจ้งให้นายอภิสิทธิ์นายพีรพันธ์เตรียมตัว ในการเตรียมการจัดตั้งรัฐบาล ไปแจ้งผบ.ทบ.บอกว่าไม่ต้องปฏิวัติแล้ว ประธานศาลรัฐธรรมนูญโดยความหมายอันนี้ ก็รู้เหมือนกันว่าถ้าปฏิวัติตัวเองก็จะหลุดจากตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นใครชิบหายไม่ว่าขอให้ข้าพเจ้าอยู่รอดก็แล้วกันจึงยุบพรรคสนองคุณกันทุกอย่างพี่น้องที่เราทั้งหลาย พี่น้องดูต่อนะครับ นี่คนที่เขาไปด้วย ประธานศาลรัฐธรรมนูญไปไหนไปด้วย เขาจึงได้ยินหมด ในรถว่ายังไง แต่ที่เขาเขียนจดหมายถึงนายอภิสิทธิ์ถึงนายชัย ถึงประธานศาลฎีกาและคนที่เกี่ยวข้อง เขามีความรู้สึกว่าเขาถูกหักหลัง เขาจึงพูดทั้งหมดพี่น้องที่เราทั้งหลาย มันมากครับ ผมเรียนกับพี่น้องนะครับ นี่ครับศาลสูงสุดของประเทศ ข้อสี่ ข้าพเจ้าได้ยินได้เห็น ท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญ สั่งนายพระสิทธิ์ให้ไปอัดภาพและเสียง โดยท่านประธานดำริว่าปอย ไปหลอกจรูนกับสุพจน์ให้มันรับเรื่องโกงข้อสอบแล้วอัดเด็กๆของพวกมันด้วย มันจะโค่นพี่ลงจากประธานแล้วไปรวม หัวกับไอ้เชื้อโรค แล้วรีบเอามาให้พี่เร็วที่สุด ไม่ต้องไร้ลงซีดีเดี๋ยวพี่ให้คนทำด่วนแล้วหันสั่งข้าพเจ้าว่าปุ๊กหยิบเครื่องอัดตัวเล็กสิข้าพเจ้าหยิบส่งให้ท่านประธานแล้วเดินออกออกไปนอกห้องเห็นไหมครับการอัดเทปเรื่องโกงข้อสอบ ที่ผมพูดจนกระทั่งคนไปเผยแพร่ ใน YouTube นั้น ความจริงเป็นคำสั่งของประธานศาลรัฐธรรมนูญที่ต้องการจะดัดหลังตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในศาลรัฐธรรมนูญด้วยกันเอง ข้อห้า สี่ข้อก็ขนลุกเลยครับ สุดยอดมากครับศาลรัฐธรรมนูญครับ ข้อห้า ข้าพเจ้าได้เห็นและได้ยิน ท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญ สั่งนายพระสิทธิ์ว่าพี่จะไปเมืองนอก ปอยช่วยไปวิ่งรางวัลสัญญาธรรมศักดิ์ให้พี่หน่อย เอาแบบรับรองผลร้อยเปอร์เซ็นต์นายพระสิทธิ์ตอบว่าเรียบร้อยพี่ไม่ต้องห่วง ภาพนะครับที่เราชุมนุมครั้งที่แล้วและก็มีภาพเผยแพร่ วันที่ประธานศาลรัฐธรรมนูญไปถ่ายรูปร่วมกับพลเอกเปรมติลสูลานนท์แหละครับภาพนั้นแหละครับนี่ที่มาเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องที่ทั้งหลาย ข้อหกครับ ท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญ สั่งให้ข้าพเจ้าเปลี่ยนถ่านแบตเตอรี่กระเป๋าหิ้วใบเล็ก ซึ่งภายในบรรจุกล้องอัดภาพและเสียงขนาดเล็ก ก่อนลงไปประชุมคณะกรรมการตุลาการเกือบทุกครั้ง ข้อเจ็ด ท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญพูดกับข้าพเจ้าเสมอว่า ผมไว้ใจปุ๊กมาก อะไรที่ส่งเสริมได้ผมก็จะส่งเสริม ไม่ใช่มีแต่จรูนคนเดียวที่ส่งเสริมปุ๊กตั้งใจทำงานดีๆอย่าซุ่มซ่าม ข้อแปด เขาต้องการลำดับว่าเขาได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจไปไหนด้วยกันเนี่ยนะครับ ข้าพเจ้าได้ยินนายพสิทธิ์โทรศัพท์คุยกับท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญ โดยนายพสิทธิ์พูดว่า พี่วิรัตกับวรวุฒินัดปอยอีกเอาไงพี่ แล้วนายพินายพสิทธิ์หัวเราะแล้วพูดว่าโอเคพี่ นายพสิทธิ์นั่งนิ่งไปสักพักแล้ว พูดต่อไปว่าอย่าทำเลยพี่มันแรงไป แล้วนั่งฟังโทรศัพท์ไปอีกพักหนึ่งแล้วจึงพูดตอบ ไปว่า ปอยเอาอีกเครื่อง โทรบอกชวรนแล้ว ขอใช้ร้าน ฟู้ดดี้ด่วนถ้าพี่จะทำ พี่สั่งคนมาทำเองแล้วกัน จากนั้นนายพสิทธิ์เดินทางไปร้านฟู้ดดี้กับข้าพเจ้า โดยมีชายผิวคล้ำรูปร่างสันทัดรออยู่ที่ชั้นสองห้องอาหารดังกล่าว นายพสิทธิ์ส่ายหน้า ทานโทษส่ายศีรษะจากนั้นข้าพเจ้ากับนายพสิทธิ์จึงสั่งอาหารมารับประทานที่ชั้นสองเป็นห้องพิเศษ ไม่มีผู้อื่นอยู่ นายพสิทธิ์รับโทรศัพท์แล้วพูดว่า พี่วุฒิ ไม่ต้องรับแถลงตอนนี้อยู่สภาใช่ไหม ขับเองก็อย่างนี้แหละแล้วจึงวางสายสักพักข้าพเจ้าเห็นนายวิรัตร่มเย็นและนายวรวุฒินายพสิทธิ์ทักทายและทานอาหารร่วมกันทานไปได้สักครู่ นายพสิทธิ์สั่งให้ข้าพเจ้าลงไปรอข้างล่างทั้งที่ข้าพเจ้ายังรับประทานอาหารอยู่ข้าพเจ้าจึงลงไปรอข้างล่างแล้วนายพสิทธิ์โทรเรียกข้าพเจ้าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยมอบโทรศัพท์และสูทสีเขียวของสถาบันพระปกเกล้าพร้อมสั่งข้าพเจ้าว่าเอาลงไปข้างล่าง ขณะนั้น ทุกคนเพิ่งเริ่มเริ่มรับประทานอาหารกันได้สักพัก โดยนายวรวุฒิมองหน้าข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงลงไปรอจากนั้นครึ่งชั่วโมงนายพสิทธิ์ใช้โทรศัพท์อีก พี่น้องฟังและพี่น้องจะได้นึกถึง ภาพที่นายพสิทธิ์ศักดานรงค์นั่งเจรจาความกับนายวิรัตร่มเย็นสสพรรคประชาธิปัตย์และนายวรวุฒิพี่น้องที่เราทั้งหลาย ปรากฏว่า นายพสิทธิ์ นะครับสั่งให้กลับไปศาลข้าพเจ้าไปพบนายพสิทธิ์ซึ่งข้าพเจ้าเห็นนายวิรัตและนายวรวุฒิ ขึ้นรถยนต์ที่จอดไว้เลยเซเว่นอีเลฟเว่นไปแล้ว ข้อเก้า ข้าพเจ้า ได้เห็นและได้ยินท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญ สั่งเลขาธิการ และนายพสิทธิ์ที่บริเวณหน้าลิฟต์ วี ไอ พี ชั้นเก้า ก่อนลงประชุมคณะตุลาการว่า โครงการใหญ่ลองช่วยกันดูหน่อยเด็กท่านผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับอยากได้แบบเขาไม่มีกำไรเลย พี่น้องที่เคารพนายพระสิทธิ์หัวเราะและส่ายศีรษะส่วนท่านเลขาธิการเกาศีรษะ แล้วนายพระสิทธิ์พูดว่าใครดีใครได้ครับไม่รู้ดีจากอะไรได้จากอะไร พี่ว่าไงเลขาธิการตอบว่ามันเป็นเรื่องของกรรมการท่านประธานพูดว่าเออผลก็คือว่า เด็กของคนนั้นก็ได้เรื่องการประมูลนะครับเรื่องระบบกล้องเรื่องระบบ ซี ซี ที วี ห้องบันทึกภาพทั้งหมดเห็นไหมครับในการประมูลในแต่ละอย่างก็มีวิธีการอย่างนี้ พี่น้องที่รักทั้งหลาย ฟังต่ออีกนิดนะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เช่นที่มาของประธานศาลรัฐธรรมนูญ แต่มีอีกเรื่องหนึ่งครับ ข้ามมาข้อสิบสอง พี่น้องจะถึงบางอ้อว่า เวลานี้กำลังสรรหาสว ชุดที่มีการสรรหากัน และพี่น้องจะได้ฟังสิ่งที่คุณชุติมา หน้าห้องของนายชัดชนวร ไปไหนกับนายชัดทุกที่ แล้วพี่น้องจะถึงบางอ้อเลยว่าเขามีการสรรหาสวชุดที่เพิ่งครบวาระและกำลังจะสรรหาใหม่กันอย่างไรคำตอบอยู่ตรงข้อสิบสองนี้ ข้าพเจ้าเดินทางไปพบท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญ ที่บ้านพร้อมกับนายพระสิทธิ์เวลานั้นข้าพเจ้ารออยู่ในรถ นายพระสิทธิ์เดินเข้าไปพบประธานศาลรัฐธรรมนูญภายในบ้าน ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนายพระสิทธิ์เดินออกขับรถตามท่านประธานไปที่ศาล นายพระสิทธิ์ไปถึงก่อนเพราะ ไปกันคนละทางเมื่อถึงทางแยกข้าพเจ้าจึงเตรียมกาแฟให้กับท่านประธานขณะที่เดินเข้าไปในห้องท่าน ประธานและเสิร์ฟกาแฟนั้นข้าพเจ้าได้ยินนายพระสิทธิ์พูดกับท่านประธานว่า รายชื่อสวสรรหาที่ล็อกไว้ ปล่อยให้คุณหญิงจารุวรรณที่ศาลปกครองแล้วเมื่อเช้าก่อนที่จะไปหาพี่ที่บ้านพี่น่าจะให้โควต้าจรูญบ้างตุลาการคนอื่นๆบ้างเหมือนกันท่านประธานตอบว่านี่เป็นอำนาจของประธาน ที่เป็นกรรมการสรรหาไม่ใช่พวกมัน ปล่อยสี่สิบพอดีพี่วิ่งให้เองตั้งหกปี หมายความว่าจะวิ่งให้ปอยหรือพระสิทธิ์เป็นสวด้วยแต่พระสิทธิ์ตอบว่าไม่เห็นอยากเป็นเลยจากนั้นสองสามวันข้าพเจ้าพบท่านจรูญบริเวณชั้นเก้าท่านถามข้าพเจ้าว่าปุ๊ดปุ๊กชัดมันเตรียมชื่อสวสรรหาเสร็จหรือยังพอรู้บ้างไหมข้าพเจ้าตอบกลับไปว่าไม่แน่ใจค่ะ ท่านจรูญพูดว่าไปสืบให้หน่อยอย่าลืมนะผมช่วยคุณผ่านผู้เชี่ยวชาญของผมเขาก็อยากเป็นช่วยกันบ้างแล้วก็เดินไป ผมเรียนกับท่านประธานว่า ผมเรียนกับพี่น้องประชาชนว่านี่เป็นตัวอย่างผมยังไม่อ่านครบทั้งฉบับ เป็นหนึ่งในสี่ฉบับเท่านั้นเอง มันชี้ได้ชัดเลยว่าการยุบพรรคพลังประชาชน การสรรหาประธานบางโทษการสรรหาสว การเดินทางไปพบ ของนายพสิทธิ์ศักดานรงค์โดยคำสั่งของนายชัดชนวร ที่ร้านอาหารแพลตฟอร์มภายหลังจากคุยกันที่ปาร์คนายเลิศการเดินทางไปพบพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาที่กองทัพบกมันจึงเป็นคำตอบของการยุบพรรคพลังประชาชนชาติไทยมัชฌิมาเพื่อให้พรรคประชาธิปัตย์ได้พลิกขั้วพรรคการเมืองที่เหลือจัดตั้งรัฐบาลครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย นางสาวชุติมาแสนรังษี ในชีวิตนี้ผมไม่เคยเจอเธอ เธอได้เขียนจดหมายด้วยลายมือสี่ฉบับ มีสำเนาได้มาถึงผม ผมได้ติดตาม สืบสาวราวเรื่องโดยรายละเอียด รู้ข้อมูลกันอย่างครบถ้วนว่า ขบวนการยุบพรรคพลังประชาชนชาติไทยมัชฌิมานั้น มันเป็นธงสำเร็จ วางแผนกันที่โรงแรมปาร์คนายเลิศ พิมพ์กันในโรงแรมแล้วก็ไปตัดสินกันที่ศาลปกครองก่อนตัดสินแจ้งพรรคประชาธิปัตย์ล่วงหน้าแจ้งผู้บัญชาการฐานบกล่วงหน้า พี่น้องที่รักทั้งหลายนี่คือศาลรัฐธรรมนูญของประเทศไทยในวันที่หาความยุติธรรมชนิดที่ไม่เจอเหมือนกันครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมเรียนกับพี่น้องว่าที่ผมอ่านจดหมายกับท่านทั้งหลายได้ฟังนั้น ฉบับที่หนึ่งสองสี่ ยังมีบางตอน ที่หนักกว่านี้ แต่นี่เป็นการเริ่มต้น เพื่อต้องการถามนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ว่าตำแหน่งท่านนายก ท่านได้แต่ใดมามีวิธีการเช่นไรที่นางสาวชุติมาเขาพูดนั้นเป็นความจริงหรือเป็นความเท็จท่านเคยไปพบนายพสิทธิ์ศักดานรงค์ที่ร้านอาหารแพลตฟอร์มใกล้ๆกับพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พี่น้องที่เราทั้งหลาย พวกเรานั้นถูกยุบพรรคกันง่ายเหลือเกิน จับก็ขังกันง่ายเหลือเกิน